สวยโอ้โหแม่งขอได้เว้ย เฮ้ยไหลดีจังอะไม่น่าไหลได้ศึกไหลได้เฉย ฟ้ามา โอ้โหสวยสวยจัด บึ้มบัมซัมเบ้โอ้โหพันสี่ยี่สิบสี่ เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับพี่คองคนดีคนเดิมมาแล้วนะฮะมาเจอกันที่เกมสาวถ้ำนะครับวันนี้จัดงบมา เก้าร้อยนะฮะอัตราการแตก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้นะก็ยังไงขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ไปครับสิบ สิบ สามสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน อัตราการแตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆแบบนี้ ไปกระพริบรัวแบบกระพริบแบบถี่มาก เลยเข้ามาเลยครับลุ้นแล้ว scatter สี่หมุนเท่านั้น เพียงแค่สี่หมุนเท่านั้น แล้วก็ได้ด้วย ขอบคุณนะถ้ำวันนี้ถ้ำมาดีอีกแล้ว สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับเคล็ดขัดยอกครับ จัดไปเจ ยูไม่ได้เออเจไม่เปลี่ยน เขียวมาครับสวยคิงคิงมา ดีคิงมา ก็ยังไม่ได้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็ดเก้ามันต้องประมาณ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบนะ ต้องเลยนะ เออ ไหลไป สวย โอ้โหโคตรสวยสวยงามมาก หนึ่งหนึ่งห้าสอง เฮ้ยโคตรสวยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเดี๋ยวจบชุดนี้จะอัพ bet นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จบสิบแรกจะอัพ bet นะอัพทุกทุกทุก auto นะครับ โอเค bet ยี่สิบ สิบ สิบ สิบที่สอง แล้วเดี๋ยวเจอสามสิบต่อนะครับทุกคน ถ้า มันไม่ดีก็จะลดลงนะ อ่ะ สิบที่สองไปแล้วสิบ สิบ สามสิบ สามสิบต้องมาแล้วแหละ ก้อนบึ้มบั้มซัมเบ้ เออไหลไป เออไหลดี เอมาสวยโอ้โหแม่งขอได้เว้ย เฮ้ยไหลดีจังอะไม่น่าไหลได้ศึกไหลได้เฉย ฟ้ามา โอ้โหสวยสวยจัด บึ้มบัมซัมเบ้โอ้โหพันสี่ยี่สิบสี่ ไหลดีจัด โอ้โหไหลโคตรดีครับสามพันห้าสิบเจ็ดครับ เหลืออีกยี่สิบสี่หมุน จะมีอีกไหม เกือบเข้าวีขาดสองตัว เกือบไงวะ สองตัวครึ่งครึ่งเลยนี่หว่า มาอีกแล้ว คิว มาอีกแล้วคิวคิวไป นี่ครับเอ๊สวยมาก เฮ้ยแม่ง ตอนไอ้สามสิบออโต้แม่งมาโคตรดีเลยอะอัตราการแตกเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะวันนี้เอ๊ะเก้าสิบสี่ป่ะวะ เออเก้าสิบบวกบวกนะครับ มันมาดีจัดเลยครับเหลือยี่สิบเอ็ดหมุน สงสัยจะเล่นแค่ ชุดเดียวสิบสิบสามสิบเดียวก็พอนะ กำไรเจ็ดพันน่าจะได้อยู่นะครับถ้าเกิดยังแตก แต่ถ้าไม่แตกก็พอ เขียวโอ้โหเขียวมารอท่า เขียวมาอะไรวะ อืมได้กำไรอยู่หกพันกว่าบาทนะครับทุกคน ตะโอ้สาม scatter เจเจโอ้โห ขอเล่นเองครับ เนี่ยตัดเศษนะ ตัดเศษนะตัดเศษ อืม นอนได้ นะมันเริ่มลงแล้วนะครับถ้าเล่นต่อไม่น่าไม่น่ารอด อืมจากทรง โอเควันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพี่คองคนนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ